อันนี้ครับเห็นมีเม้นว่าให้น้องมดทำ อะไรวะแกงหน่อไม้ พอดีหลังบ้านมีหน่อไม้พอดีเลย อย่ามาหักไปแกง แล้วจะแกงใส่นะ ใบยะนางใช่ไหม
แกงเปิดใช่ไหมที่หมายถึงอ่ะ
ไม่รู้ เขาบอกว่าแกงหน่อไม้มีแกงอะไรบ้างอะ
ก็น่าจะแกงเปิดแหละ
แกงเปิดเอาแบบสะอาดได้ไหม เงียบปิด อันนี้
มด
มันอยู่ในดินนะอันนี้อุ้ยมดกัด
ก็บอกว่ามดเนี่ย
ตัดพี่ทำไมนะ ตัดพี่ทำไม ข้างล่างขาวจั่วเลย มันมีน้อยเราต้องขุดมันหน่อยนึง
ถามได้แล้ว
หักนะ อือหือ
ดมทำไมอ่ะ
มันมีกลิ่นหรือเปล่า ไปมันมีกอละอันสองอันเองมันเขาหักไปบ้างแล้ว
ไม่
ไม่ได้นะ
ไม่เกิน
มันไม่เกิน
เอาโน่นดีกว่า
อันเนี้ย
พี่อยากกินแบบฟันแตกปะล่ะ
อันเนี้ยไม่ได้หรอ อันนี้เหมือนมันแกนๆเหมือนพี่เลยนะ
นี่ไง
นู่นน่ะนู่นน่ะ ขุดลงไปหน่อยไหม
ต้องขุดหรอก หักเลย
ได้แล้ว สองขนอ อันนี้หน่อนึง โอ้ยยังยาวอ่ะ
ไม่เอา มันหักได้เลยพี่จะขุดทำ
อยากให้มันยาวๆยาว อ๋อนี่มันขึ้นข้างคอเนี่ย อันนี้มันขึ้นข้างๆเหมือนอันนี้มันจะ ยังไงล่ะมันจะแกนกว่าแต่อันนี้มันเหมือนแบบ
ไม่แกนนะอันนี้อ่อน
หน่อไม้อ่อนกว่า ลักษณะเราก็ดูไม่เป็นครับ หมดยัง พอแล้วมั้ง5 หน่อพอไหม
พอจะกิน
เนาะ เราเน้
นู่นข้างในเนี่ยเดี๋ยวแก่
นใส่หมูแล้วกันหน่อไม้แล้วเอาใส่แค่มีกลิ่นพอ ไหนอ่ะ ไหนวะ
นี่
อันนี้ได้ไหมนะ
ไหน
ต้นนั้น
เอาเลยเดี๋ยวมันแก่
แก่เหรอ
พอแล้วเอาอย่างนั้นแล้วก็พอแล้ว
แล้วก็ไปหาใบยะนางกัน
ใช่
น่าจะกินได้เลยเนาะสีแบบขาวจั๊วเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาใบยะนางกันครับนี่แหละอยู่แถวนี้แหละ
นู่นตรงนู้นก็มีก่อน
อะไรอ่ะ อ๋อหน่อไม้เหรอ อันนี้นะคนพันเดียวนะวะ มันลำมันเล็กจัง แล้วต้นกระจุกกระจุกเนี่ยอ๋อมันแตกจากรากมันเหรอ
อ๋อ ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไปยะนางกัน อันนี้อะไรนะ
ต้นผัก
กระชาย
ไม่ใช่
ต้นกระชาย อันนี้น่าจะเป็นส้มซ่ามั้ง
ไม่ใช่แล้ว
อ้าวอะไรอะ
จะใส่
ใบอะไร
ตลก
ใบอะไร ไม่ใช่ใบยะนางเหรอ ใบอะไร
นี่
แล้วนี่ใบอะไร
ไม่รู้ไหนอะพี่เด็ดจากตรงไหนไหนดูต้นมันจะ
เนี่ย
เหมือนต้นอุตภิษเลย
ไม่ใช่แต่พี่มันเป็นอันนี้มันต้นมัน
ใช่เหรอ
เนี่ย
มันอะไร
มันไม่รู้ มันอะไรวะมันเลือดหมูหรือมันอะไรทุกอย่างเนี่ย อุตรพิษมันจะเป็นดอกเป็นคล้ายๆกออะไรวะ
ใช่ดอกสีแดง
บุก
ๆดอกสีแดงๆอ่ะ
โคตรเหม็นเลย
อืม ไหน
เอาไหม หน่อไม้มี6หน่อ7หน่อ
พอแล้ว
พอแล้วนะ ไปเราได้ใบยะนางแล้วไหนดูดิโชว์ดิไม่ เดี๋ยวเราจะไปแกงกัน ใส่หมูพี่เน้นหมูเยอะๆหน่อไม้เอาแค่ไม่กินพอ
ใช่เหรอ ไม่มีดอกสลิดด้วย รู้จักไหม
รู้จักหอมๆเอาไปต้มเอาไปผัด
นี่เห็นดอกมั้ย
อะไรอะ
เขามันอยู่บนต้นมันก็เห็น
ในดอกเหลืองๆใช่ปะล่ะ
นี่ ดอกนี่แหละดอกเดียวเลยเห็นปะ
นิ้วอีกคนที่พี่มองไม่ตรง
นี่ไง
ไหนวะ
แล้วก็ เนี่ย เห็นไหม
ได้ดูตรงไหน
เห็นไหมอะ
อ๋อเห็นได้ไม่ได้
ลองปิด
นี่ไงเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ใช่ หาต้องดูต้นใหญ่ๆนู่น
อ๋อมีแต่ยอดน้อยๆ